สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าหลายท่านนะครับที่เป็น สาวก ซี อาร์ วี นะครับหรือว่า เอช อาร์ วี นะครับอาจจะลืมไปแล้วว่าร้านเราก็มีอยู่นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Honda CRV นะครับเป็นตัว Gen สี่ นะครับเป็นตัวขอบ สิบเจ็ด นิ้วลายก้านคู่นะครับล้อพวกนี้นะครับผมเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วในท้องตลาดนะครับเพราะว่ามันเริ่มหายากตามอายุนะครับผมตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Honda CRV ทุกคันนะครับที่ผมแนะนำข้อดีคือมันได้ล้อแท้และราคาไม่แพง นะครับลายก็สวยอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อนะครับล้อแท้ดูยังไง นะครับล้อแท้จะต้องมีตา Honda นะครับเห็นไหมครับเขียนเลยนะครับ Honda นะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่คำว่ามอเตอร์มานะครับใส่แค่คำว่า Honda อย่างเดียว นะครับสเปคเป็นขอบสิบเจ็ดกว้างหกนิ้วครึ่งล้อของ Honda CRV อ่ะนะครับผมขอบสิบเจ็ดก็จริง นะครับแต่หน้ากว้างจะน้อยกว่าพวก Civic กับ Accord นะนะครับตัวนี้กว้างแค่หกนิ้วครึ่งเองเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ Offset นะครับตัวนี้นะครับ อี ที นะครับมีบอกไหมอ่า Offset อยู่ที่ห้าสิบนะครับผมตัวนี้ นะครับ Offset อยู่ที่ห้าสิบนะ นะครับผมอ่าเอาไปใส่รถ Civic Accord ได้นะครับแล้วแต่ชอบ นะครับตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถห้ารู Honda ทุกคันไม่เปล่าอยู่แค่หลักพันนะครับล้อพร้อมยางก็ราคาบวกลบกันไปแล้วแต่สภาพยาง นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต้นสีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ